ความหมายเลข 797 เลข 979 และเลข 7997 นะคะ จะมีความหมายแบบเดียวกัน ลักษณะนิสัยของคนเลขนี้นะคะ ที่เด่นชัดเลยคือมีความเก่ง มีอิสระ มีโลกส่วนตัวสูง มีความขยันอดทนต่อหน้าที่ต่อภาระที่ต้องรับผิดชอบสูงนะคะ แปลกแหวกแนว ชอบความแตกต่าง หาคนเข้าใจได้ยาก มักมีความย้อนสอนกับคนอื่น ไม่ตามกระแสสังคม สังคมคิดไปทางหนึ่งเขาก็มักจะมองอีกทางหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนเลขนี้จะไม่เข้าใจคนอื่นเลยนะคะ คนเลขนี้กลับเป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้ดี แต่ว่าเขามักจะมองเห็นในมุมที่คนอื่นมักมองไม่เห็น เขาก็เลยมีความเชื่อในตนเองค่อนข้างสูง และก็ต้องการพิสูจน์ความเชื่อของตนเอง เลขนี้จะมีความย้อนแย้งหลายอย่างนะคะ เช่น เขามักจะไม่ค่อยชอบทำตัวโดดเด่น แต่ว่าเพราะเขาเป็นคนที่ชอบความแตกต่างไม่เหมือนใคร มันก็เลยทำให้เขาโดดเด่น หรือบางทีเนี่ยเขาจะมีบุคลิกที่ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจใคร ไม่ค่อยแคร์ใคร แต่เขากลับเป็นคนที่จำได้ว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเลขนี้นะคะ มักเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาของผู้อื่น เป็นผู้นำที่เด่นชัดตอนที่อยู่ในสถานการณ์คับขัน เพราะว่าความเก่งความสามารถรอบด้านของเขาทำให้เขาเนี่ยมีสปิริตมากกว่าใคร ในเวลาคับขันเขาจะโชว์ความเก่งความรอบคอบแล้วก็การจัดการได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ เลขนี้นะคะจะมีความเป็นผู้นำแบบซิกมานะคะ ก็คือเป็นผู้นำตัวเอง ไม่ค่อยอยู่ในระบบนะคะ ชอบออกนอกกรอบ แต่ว่าเป็นการออกนอกกรอบแบบเนียนๆนะคะ ไม่ใช่คนหัวรั้น เป็นลักษณะของคนดื้อเงียบมากกว่า จะไม่ชอบให้ใครมาสั่งมาบงการหรือว่ามาจู้จี้อะไรค่ะ คนเลขนี้นะคะ แรกๆเวลาที่คนอื่นเจอเนี่ยเห็นเขาเฉยๆก็มักจะคิดว่าเขาเป็นคนหัวอ่อน เชื่อฟังควบคุมได้ แต่ถ้าใครได้สัมผัสกับเขานานๆจะรู้ว่าคนเลขนี้ไม่สามารถควบคุมได้เลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดจะเล่นเกมกับเขาก็ถือว่าเล่นผิดคนนะคะ เพราะว่าคนเลขนี้เป็นคนที่มีความฉลาดลึกนะคะ แล้วก็แอบแรงอยู่เงียบๆรู้แต่ไม่พูดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นงานเมื่อไหร่ก็คืองานเข้าเหมือนกันค่ะ เลขนี้นะคะมักจะมีสถานการณ์เข้มๆเข้ามาทดสอบเป็นระยะๆค่ะ แต่เลขนี้นะคะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ยุ่งยากแค่ไหนก็สามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์นั้นได้อยู่เสมอ เขามักจะได้โชว์เหนือในเวลาที่ตอนคับขันนั่นแหละค่ะ และเลขนี้นะคะค่อนข้างเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมากค่ะ ถ้าตั้งใจทำอะไรเนี่ยจะทุ่มเทเต็มที่ งานที่ออกจากมือของเขานะคะ ก็มักจะเป็นงานที่เขาตั้งใจทำแล้วก็มีประสิทธิภาพมาก แต่เลขนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่เขาแบบไม่ชอบไม่เห็นด้วยไม่เห็นประโยชน์ เขาก็จะแทบไม่อยากแตะมันเลยค่ะ และเลขนี้นะคะก็เป็นเลขที่มีเสน่ห์แปลกๆลึกลับลึกลับนะคะ บางคนก็ออกแนวแบบติดๆเนิร์ดๆนะคะ เป็นคนที่ดูผิวเผินเนี่ยดูกลางๆเฉยๆ แต่เวลาโชว์ผลงานเนี่ยผลงานก็มักจะไม่ธรรมดาค่ะ เลขนี้ก็จะมีผลดีในระยะยาวนะคะ ในระยะสั้นๆ หรือว่าเริ่มต้นเนี่ยเหมือนกับว่าเลขนี้จะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ค้นหาตัวตน มองหาความแน่นอนของชีวิต เขามักจะหมกมุ่นกับการสร้างความรู้ความสามารถมากกว่าที่จะใส่ใจในเรื่องของการที่ใครจะเห็นแสงไหมนะคะ หรือว่าบอกตะโกนว่าตัวเองเก่งยังไง เลขนี้นะคะก็มักจะสำเร็จผลช้าหน่อย แต่ว่า โครงสร้างจะแน่น แล้วก็มักจะเจอโจทย์ปัญหาอะไรให้แก้เนี่ยมากกว่าคนทั่วไป คือคนที่ผ่านการแก้โจทย์สมการในชีวิตเยอะๆค่ะ ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งเก่งนะคะ ถ้าเปรียบเลขนี้เนี่ยดิฉันจะเปรียบเหมือนกับช้าง ช้างเนี่ยกว่าจะโตเต็มวัยเนี่ยจะช้ากว่าสัตว์ชนิดอื่น สัตว์ชนิดอื่นบางทีเนี่ยคลอดลูกคลอดหลานกันมาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่าช้างเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็คือช้าแต่ใหญ่แล้วก็อายุยืนกว่า ดังนั้นนะคะเลขนี้จึงเปรียบเหมือนกับช้างอยู่ที่อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตไปสู่ช่วงโตเต็มวัย แต่ถึงแม้ว่าช้างจะยังไม่โตเต็มวัย แต่ว่าเราเนี่ยก็สู้แรงช้างไม่ได้อยู่ดีนะคะ ดังนั้นเลขนี้ก็ดูถูกไม่ได้เลย บางคนก็มองว่าเลขนี้เป็นเหมือนมังกรซ่อนลาย เลขนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับช่วงเวลาที่บ่มเพาะไปสู่ความเป็นผู้นำในอนาคตได้นะคะ